จุดเด่นของอนิเมะนอกจากเนื้อเรื่องจะสำคัญแล้วการสร้างสรรค์ตัวละครก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตัวละครเอกที่จะพาเราไปสำรวจโลกอนิเมะเรื่องนั้นๆแต่รู้หรือเปล่าครับว่าตัวละครพระรองก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะนอกจากจะมาสร้างสีสันให้กับเรื่องราวแล้วตัวรองนี่แหละครับจะมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของอนิเมะเรื่องนั้นๆอีกด้วยคลิปนี้ผ่าโลกอนิเมะจะพาเพื่อนๆมาส่อง สิบห้า ตัวละครพระรองจากอนิเมะดังเรื่องต่างๆที่อยู่ในใจคนดูกันครับบอกไว้ก่อนเลยนะว่านี่ไม่ใช่การจัดอันดับแต่อย่างใดจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกคิรัวโซดิกจาก Hunter x Hunter หนุ่มน้อยมือสังหารสุดโหดแววตาสีฟ้าผมสีขาวไม่ปราณีศัตรูที่เข้ามาขวางทางเขาเป็นเด็กที่เกิดมาในตระกูลนักฆ่าที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆเด็กคนนี้จึงเกิดมาในสังคมที่มีแต่ความรุนแรงพร้อมกับการฝึกลอบสังหารตั้งแต่เด็กครับคิรัวเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับกอน skill การต่อสู้นี่โหดสุดๆเลยตัวเล็กแค่นี้แต่สามารถจบชีวิตศัตรูได้อย่างง่ายดายมากๆเชื่อเลยว่าใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้จะต้องตกหลุมรักคิรัวอย่างแน่นอน คนที่สองซาสึเกะจากอนิเมะเรื่องนารูโตะอนิเมะขึ้นหิ้งระดับตำนานที่หลายคนรู้จักอุจิฮะซาสึเกะเด็กหนุ่มที่เกิดมาในตระกูลอุจิฮะที่มีประสบการณ์ชีวิตโชกโชนทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีเป็นอีกตัวละครที่มีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดช่วงแรกซาสึเกะถือเป็นพระรองที่เก่งมากๆสังเกตได้จากตอนที่เราได้เห็นเขาคนนี้แสดงฝีมือในนารูโตะภาคที่พวกเขายังเป็นเด็กกันอยู่และเราก็จะเริ่มเห็นซาสึเกะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหลังจากที่โดนโอโรจิมารุจับตัวไปจนถึงช่วงหนึ่งของอนิเมะโดยเฉพาะในภาควายุสลาตันซาสึเกะบทน้อยลงมากจนแทบจะหายไปจากเนื้อเรื่องเลยครับแต่เมื่อไหร่พอเขามีบทบาทออกมาทีไรก็เท่กินใจคนดูได้เรื่อยๆบางคนถึงกับหลงรักซาสึเกะมากกว่านารูโตะตัวเอกซะอีกและถึงแม้เขาคนนี้จะเป็นพระรองบทบาทของซาสึเกะก็ถูกเขียนออกมาได้อย่างมีมิติเอามากๆคนที่สามเบจิต้าจากดราก้อนบอลพระรองคนสำคัญของเรื่องดราก้อนบอลที่มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆประกบคู่กับโกคูจะให้เรามาไล่ประวัติชาวไซย่าสุดแกร่งคนนี้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันก็คงไม่ไหวแต่เอาเป็นว่าเบจิต้าเป็นอีกตัวละครที่สำคัญมากๆในเนื้อเรื่องของดราก้อนบอลแม้ในช่วงแรกเบจิต้าจะมาในมาดที่ดูร้ายๆแต่พอเนื้อเรื่องดำเนินไปอนิเมะก็จะเริ่มเปิดเผยจิตใจที่แท้จริงของเบจิต้าออกมาจนตอนนี้เราคนดูก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากแล้วเลยครับว่าเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวดีเป็นอีกตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลที่แฟนคลับหลายคนหลงรักโดยนิสัยปากร้ายดู bad boy แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องสู้เพื่อปกป้องใครสักคนเบจิต้าคนนี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ถดถอยเลยแหละครับ คนที่สี่ รอยมัสแตงจากแขนกลคนแปรธาตุตัวละครพระรองสายมาดผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ แต่ถึงจะขึ้นชื่อว่าพระรองบทบาทของเขาคนนี้ก็ไม่ได้ออกมาบ่อยขนาดนั้นและไม่ได้ตัวติดกันกับสองพี่น้องเอริก เอ็ดเวิร์ดและอัลฟองเซ่ด้วย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่มัสแตงต้องออกมาสู้วิชาแปรธาตุอัคคีของเขาก็พร้อมแผดเผาศัตรูแบบไม่เหลือชิ้นดีเรียกได้ว่ามัสแตงสู้ทีไรโคตรแย่งซีนเลยแหละครับและถึงแม้บทบาทของมัสแตงจะไม่ได้ค่อยประกบสองตัวเอกของเรื่องแต่การวางบทของตัวละครนี้ก็ถูกทำออกมาได้อย่างพอดีมีมิติและไม่มากจนเกินไปจนกลายเป็นพระรองของเรื่องที่มาน้อยแต่ก็น่าจดจำสุดๆเลยสำหรับรอยมัสแตง คนที่ห้า รุคาวะ คาเอดะจากสแลมดังมาอีกเรื่องสำหรับอนิเมะในตำนานใครที่เป็นคออนิเมะสายกีฬาต้องรู้จักอนิเมะเรื่องนี้อย่างแน่นอนและสำหรับพระรองครองใจคนดูจากสแลมดังจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้ครับรุคาวะ คาเอดะคนสำคัญของทีมโชโฮคุโปรบาสหมายเลขสิบเอ็ดฉายาหมาป่าเขามีพรสวรรค์ในการเล่นบาสไม่แพ้ซากุระงิตัวเอกของเรื่องเลยเอาจริงๆเขาคนนี้นี่แหละก็เป็นอีกคนที่พอจะปราบไอ้หัวแดงได้รุคาวะเก่งแทบจะทุกด้านเรื่องเทคนิคการเล่นแต่ที่โดดเด่นเลยก็คือการผ่านบอลครับ คนที่หก เกฟูลบัสเตอร์จาก Fairy Tail เกจอมเวทสุดเท่สายขโมยซีนที่มีพลังน้ำแข็งสามารถหล่อหลอมน้ำแข็งให้กลายเป็นอาวุธเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูระหว่างการต่อสู้ได้ด้านลักษณะนิสัยของจอมเวทคนนี้อาจจะดูเหมือนชายสุขุมแต่นั่นไม่ใช่สำหรับนัตสึตัวเอกของเรื่องเกมักจะมีปากเสียงกับนัตสึบ่อยๆแต่เห็นแบบนี้เมื่อถึงเวลาต้องสู้เกรก็เป็นตัวละครอีกคนที่เก่งไม่แพ้คนอื่นเลยแถมเขาคนนี้ยังอยู่ในกลุ่มจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดของ Fairy Tail อีกด้วยหลายคนจะจดจำเกได้จากการถอดเสื้อโชว์เรือนร่างสุดฟิตแหม่ถ้าเป็นคนอื่นมาถอดเสื้อกลางเวทน้ำแข็งแบบนี้คงหนาวตายไปแล้วแต่ไม่ใช่สำหรับเขาคนนี้จริงๆครับ คนที่เจ็ด ฮิบาริเคียวยะจากอนิเมะเรื่องรีบอร์นมาอีกคนสำหรับอนิเมะขวัญใจคนดูสำหรับฮิบาริเคียวยะตัวละครสุดเท่ผู้ใช้แหวนธาตุเมคาเดิมทีฮิบาริเป็นรุ่นพี่สุดขรึมหัวหน้ากรรมการควบคุมกฎระเบียบประจำโรงเรียนแต่สำหรับอีกสิบปีข้างหน้ารุ่นพี่ฮิบาริได้เป็นถึงผู้ใช้แหวนเมคาสุดแข็งแกร่งแห่งวงโกเล่แฟมิลี่ถึงจะเป็นตัวรองแต่เมื่อต้องสู้ก็โหดไม่แพ้ใครขโมยซีนขั้นสุดนอกจากความแข็งแกร่งจะเป็นเสน่ห์ของฮิบารินิสัยที่เย็นชาแต่ภายในดวงตาก็มีความอ่อนโยนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มัดใจแฟนๆได้อย่างดีเลยครับ คนที่แปดซีบ้าจากโทริโกะตัวละครสายบึกบึนหนึ่งในสี่จตุรเทพนักล่าอาหารซีบ้าเป็นพระรองที่หน้าตาเหมือนตัวร้ายเอามากๆเขามีความสามารถด้านเสียงครับเป็นคนที่โคตรบ้าในการต่อสู้และด้วยความที่มีความสามารถด้านเสียงเขาก็สามารถได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆได้อย่างชัดเจนและแน่นอนเสียงหัวใจของศัตรูซีบ้าก็สามารถได้ยินเหมือนกันนี่เลยเป็น skill ที่สำคัญและพิเศษต่อการล่าของซีบ้ามากๆเหตุผลที่หลายคนชอบชายคนนี้ก็อาจจะเป็นเพราะพละกำลังและความบ้าคลั่งของเขานั่นแหละคนที่เก้ายูจิโอะจาก Sword Art Online ยูจิโอะคู่จิ้นชายชายของคิริโตะพระเอกของเรื่อง โผล่ในภาคของ เอส เอ โอ Alicization แหม่เป็นพระรองที่โผล่มาทีหลัง แต่เสน่ห์ของตัวละครตัวนี้ก็เหลือล้น หน้าหวานอย่าบอกใครเลยนะเนี่ย ยูจิโอเป็น เอ็น พี ซี ในโลก Underworld ที่ถูกสร้างขึ้นจาก Soul Translator สร้างเขาคนนี้ให้มีจิตใจ แม้จะไม่มีตัวตนในโลกจริงก็ตาม ถึงจะไม่ได้โผล่มาตั้งแต่ภาคต้นๆ แต่การปรากฏตัวในภาค Alicization ก็มาได้ถูกจังหวะ และมีบทบาทสำคัญต่อเนื้อเรื่องมากๆเลยแหละครับ คนที่ สิบ รีวาย แอคเคอร์แมน จาก Attack on Titan หัวหน้ารีวาย ผู้นำของกองทหารทีมสำรวจ ความสามารถของชายคนนี้เกินเบอร์พระรองไปมาก เพราะถ้าหากเทียบกับพระเอกของเรื่องอย่างเอเรนที่เหมือนจะเก่งเนี่ย ลูกพี่รีวายของเราซัดหมอบสบายเลยล่ะ ในช่วงแรกรีวายอาจจะยังไม่มีบทมาก แต่ออกมาทีไรก็ขโมยซีนกันตลอด ถ้าหากใครติดตามดูไปนานๆ จะรู้ว่าหัวหน้ารีวายจะค่อยๆมีบทมากขึ้น และจะมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นพระรองที่โคตรเท่ แถมยังวางบทออกมาได้ดูดี ที่ใครหลายคนรักรีวายอาจจะไม่ใช่เพราะว่าความแข็งแกร่งของเขาเพียงอย่างเดียว ความสามารถในการเป็นผู้นำของรีวายและความเย็นชาแต่ก็รักพวกพ้องนี่แหละครับ คือเสน่ห์ของเขา คนที่ สิบเอ็ด บาคุโกคัตสึกิ จาก My Hero Academia บาคุโกหรือคัตจัง ไอหนุ่มขี้แหกปากจอมหัวร้อนจากอนิเมะโรงเรียนฮีโร่ ในช่วงแรกๆของเรื่อง บาคุโกดูจะเป็นชายปากร้าย ไม่รู้จะแค้นพระเอกอย่างมิโดริยะอะไรกันนักกันหนา ด้วยความที่บาคุโกฉายแววด้านอัตลักษณ์ที่นำโด่งเพื่อนๆมาตั้งแต่ต้น แข็งแกร่งกว่าใครในห้อง นั่นคือสิ่งแรกที่เรารู้จักและจดจำในด้านลักษณะของเด็กคนนี้ แต่ถ้าใครที่ดูไปเรื่อยๆ จะพบว่าภายใต้ความแข็งแกร่ง ความบ้าคลั่งที่บาคุโกแสดงออกมา มันเป็นเพียงแค่การปกปิดบาดแผลในใจเท่านั้นแหละครับ คนที่ สิบสอง โทมิโอกะกิยู จากคิมิสุโนะเยบะ เสาหลักวารี ผู้ที่สามารถใช้กระบวนท่าที่ สิบเอ็ด ได้ บุคลิกของกิยูเป็นคนที่ใจเย็น สุขุม แม้ในอนิเมะดาบพิฆาตอสูรซีซั่นแรก กิยูจะยังไม่มีบทมากนัก แต่ถ้าใครอ่านมังงะแล้วจะรู้ว่าตัวละครตัวนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจไม่น้อย ทั้งก่อนจะเข้ามาอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูร เหตุผลที่ต้องสู้ เชื่อเลยว่าในอนิเมะซีซั่นต่อๆไป เราจะได้เห็นเสาหลักวารีสุดขโมยซีนคนนี้มีบทบาทขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน กิยูอาจจะดูเป็นคนที่ไม่ปราณีศัตรูและค่อนข้างเย็นชา แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเป็นผู้นำและต้องช่วยเหลือคนอื่นๆ เขาคนนี้ก็เป็นอีกคนที่พึ่งพาได้เสมอ คนที่ สิบสาม ไมกี้ จากโตเกียวรีเวนเจอร์ส จะบอกว่าเป็นพระรองก็ได้ จะเรียกว่าเป็นพระเอกก็ได้ เพราะว่าตัวเอกของเรื่องอย่างทาเกมิจิเนี่ยอ่อนเป็นกระสอบทรายเลยนะ ไมกี้ หรือในชื่อจริง มันจิโร่ซาโนะ ใช้แววความเถื่อนมาตั้งแต่เด็กๆ โดยการเอาเท้าตัวเองไปประกบหน้ารุ่นพี่ ที่ไมกี้เก่งเรื่องการต่อสู้ขนาดนี้ก็เพราะว่าตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาได้ฝึกยูโดกับคุณปู่ที่เป็นเจ้าของโรงฝึก จึงมีทักษะการต่อสู้ที่อัจฉริยะมากๆ ส่งผลให้เด็กคนนี้ผันตัวมาเป็นนักเลงสุดเหี้ยม และตั้งกลุ่มโตเกียวแมจิไคขึ้น โดยมีเขานี่แหละเป็นผู้นำ แม่ความโหดในการต่อยตีเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยนะจะบอกให้ คนที่ สิบสี่ เมงุมิจากจูจุสึไคเซ็น ฟูจิกุโระเมงุมิ เด็กหนุ่มที่เกิดในตระกูลเซนอิง ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้คุณไสย เขาคือผู้ใช้คุณไสยที่สามารถควบคุมชิกิงามิให้มาร่วมต่อสู้ได้ สามารถอัญเชิญสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มากมายออกมาเป็นพวก เพื่อเข้าโจมตีศัตรู ในอนิเมะซีรีส์ที่เราได้ดูไป เมงุมิฉายแววด้วยการนำทีมไปสู้หลายครั้ง เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากที่สุดในกลุ่มนักเรียนรุ่นเดียวกัน ความอัจฉริยะนี่เอง ส่งผลให้เด็กหนุ่มคนนี้เป็นที่จับตามองของอาจารย์หลายๆคนในโรงเรียนไสยเวท คนที่ สิบห้า โกเอนจิ จากอินาซึมะอีเลเว่น ปิดท้ายกันด้วยสุดยอดพระรองมาดเท่จากอนิเมะสุดเวอร์วังอลังการที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคน โกเอนจิชูยะ เป็นนักเตะฝีมือดีหมายเลขสิบแห่งไรมง เป็นพระรองที่เก่งด้านกีฬาฟุตบอลมากที่สุดไม่เป็นรองใครในทีมเลย พลังก็มหาศาลเวอร์วังอย่าบอกใคร ตอนเด็กๆ ใครเคยดูบอกเลยว่าโคตรมัน แต่โตมาเนี่ยกลับไปดูอย่างเก่าเลยครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ดี โกเอนจิเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งแล้วก็เท่มาก เทปอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน แถมให้อีกหนึ่ง ขาดชายคนนี้จากเรื่องนี้ไปคงไม่ได้ เขาคนนั้นก็คือโรโรโนอาโซโลจากเรื่อง One Piece นั่นเอง แม้อนิเมะเรื่อง One Piece จะมีการหยิบจับตัวละครหลากหลายคนมาใช้งาน และค่อนข้างกระจายบทให้หลายๆตัวนั้นเท่ากัน แต่ถ้าหากใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้จะสัมผัสได้ว่าบทของสมาชิกในกลุ่มหมวกฟางที่รองลงมาจากลูฟี่นั่นก็คือโซโลผู้นี้นี่เอง ทั้งการได้เป็นลูกเรือคนแรก มีทักษะการต่อสู้ที่สูงไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะวิชาดาบที่มีมากมายหลายกระบวนท่าออกมาให้เราได้ว้าวกันอยู่ตลอด และล่าสุดในภาควาโนะโซโลก็ได้มีบทบาทเด่นชัดเจนมากขึ้น เป็นคนที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องหลังจากนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่จริงๆ และพิเศษสำหรับแฟนอนิเมะเรื่อง One Piece ภาควาโนะคุนิ สามารถรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ฉบับเสียงไทยได้แล้วทางช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบห้า ตัวละครพระรองในอนิเมะเรื่องต่างๆ แม่แถมไปอีกตัวหนึ่งหนำใจกันไปเลยละสิ เอาจริงๆพระรองในอนิเมะเนี่ยมันมีแทบจะทุกเรื่องเลยนะ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอนิเมะมันต้องมีพระรองแน่ๆแหละ แต่เราขอหยิบมาแค่นี้ดีกว่า มากกว่านี้คงต้องทำสักพันตัว ใน สิบหก คนนี้มีพระรองคนไหนในดวงใจกันบ้างเอ่ย ถ้ามีตัวไหนที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อีกอย่างรายชื่อที่เรานำเสนอไปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ใช่การจัดอันดับด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจผ่าโลกอนิเมะให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ